ชั้น 97 แล้วฮะ ชั้นนี้คือชั้นอะไรฮะ
네.
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับคุณชาอึนอู
네, 여기는 바로 은우 편집샵입니다.
ที่นี่ก็คือ concept store ของอึนอูนะครับ
นี่ครับสำหรับที่นี่นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อคุณชายอุนอู โดยเฉพาะสำหรับคนที่เกิดปี 1997 นะครับ เรียกว่า One Day Open Concept Store เต็มไปด้วย item ที่เข้ากับคุณชาอึนอูมากที่สุด เป็น item ที่ได้รับการแนะนำโดยตรงจากเหล่าอโลฮาว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณชาอึนอูมากที่สุดฮะทุกคนครับปรบมือหน่อยฮะ ถามอย่างนี้ก็แล้วกันฮะ เห็นมีของขายเยอะมากเลยนะครับ เวลาคุณชาอึนอูไปช้อปปิ้ง คุณชาอึนอูให้ความสำคัญกับเรื่องไหนเป็นพิเศษ
저는 좀 실용적이어야 돼요.
ผมรู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรที่มันมีประโยชน์อะครับ
ว้าว
음. 음.
ล่าสุดซื้ออะไรที่เป็นประโยชน์ ถามได้ไหมฮะ
칫솔.
แปรงสีฟัน
ครับ ต้องเป็นประโยชน์จริงๆครับปรบมือนะเป็นประโยชน์จริงๆ เถียงไม่ได้เลยครับว่าไม่เป็นประโยชน์ นี่นะฮะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีของอะไรบ้าง ขอเชิญ item ต่างๆ ได้เลยฮะ เชิญครับ ปรบมือหน่อยฮะ มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นของที่ถูกเลือกมานะฮะ โดยอโลฮาที่บอกว่า match กับคุณชาอึนอูมากที่สุดนะฮะ นี่
오,
มาแล้วคุณชาอึนอู ในนี้ก็มีร่ม มีที่คาดผม หูหมีนะฮะ มีชุดกาว หูฟังแว่นตาคุณหมอ
오, 오, 되 게 많네.
ฮะ
เยอะจังเลยครับ
คุณสะดุดตากับชิ้นไหนบ้างไหมฮะ
어, 그래서 최근에 그 작품에서 우산 소품이 많았어요.
ก็ในละครล่าสุดอะครับมีร่มด้วยก็เลยคิดถึงร่มนะครับ
คุณชาอึนอูเลือกล่มนะครับ แต่การที่คุณจะได้ไปไม่ได้ง่ายๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าของนี้มีราคา
아,
แต่ราคาที่คุณจะจ่ายไม่ต้องชำระเป็นเงินทองนะครับ แต่คุณจะต้องชำระเป็นภารกิจที่คุณจะต้องทำ
아,
เข้าใจไหมครับ
오케이 ครับ
โอเคนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีคำขอของอโลฮาติดอยู่กับของแต่ละชิ้นด้วย
음,
คุณชาอึนอูทำให้อโลฮาได้ไหมครับ
어, 음, ครับ
ครับ พร้อมนะฮะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยฮะว่าร่มสีเหลืองคันนี้นะฮะ ภารกิจแรกของเราคืออะไรเชิญครับ